อสุจิอยู่ได้นานแค่ไหน 1. หลังจากที่อสุจิสร้างมาแล้วเนี่ยเขามีชีวิตอยู่ได้นานแค่ไหน โดยปกติแล้วนะคะ เมื่อร่างกายมีการสร้างอสุจิขึ้นมา ผลิตอสุจิขึ้นมา ก็จะสามารถเก็บอยู่ในร่างกายหรือว่าในถุงอัณฑะของผู้ชายได้นานหลายสัปดาห์ค่ะ เพียงแต่ว่าหลังจากที่มีการผลิตขึ้นมาแล้วเนี่ยหลังจากผลิตแล้ว 7 วัน ตัวอสุจินั้นก็จะเริ่มเสื่อมสภาพทำให้มีการเคลื่อนที่น้อยลง แล้วก็มีตัวอสุจิตายเพิ่มมากขึ้นทุกวันค่ะ หลังจากที่ผลิตมาแล้วนับจาก 7 วันไปนะคะ เนื่องจากจะมีการอักเสบแล้วก็มีการแตกหักของ DNA เพราะฉะนั้นนะคะ ระยะเวลาที่อสุจิจะมีคุณภาพแล้วก็แข็งแรงที่สุด ก็คือภายใน 7 วันหลังจากที่ถูกสร้างขึ้นมาค่ะ แล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่ามันสร้างขึ้นมาเมื่อไหร่ ก็นับจากการหลั่งครั้งล่าสุดค่ะ 7 วันจะเป็นช่วงที่อสุจิมีคุณภาพดีที่สุดค่ะ หลังจากนั้นอสุจิก็จะค่อยๆแก่แล้วก็ตายไปในที่สุดค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ คุณผู้ชายถ้าอยากจะให้อสุจิมีคุณภาพ อยากจะมีเจ้าตัวเล็ก ก็ต้องนับวันนะคะ ก็คือควรมีเพศสัมพันธ์นะคะ ไม่เกิน 7 วันจากครั้งที่แล้ว อสุจิที่เพิ่งสร้างมาใหม่ๆ ก็จะมีคุณภาพแล้วก็แข็งแรงมากกว่าค่ะ